ค่ะ ถ้าหากว่าเป็น ชอยซ์ นี้เลยอะคุณหมอ คือว่าอาจจะแบบเราก็ต้องการอยากมีเหมือนกันแหละเนาะ อยากจะแบบ เออ ชูรักชูรส กับส ฝ่ายสามี ทีเนี้ยถ้าให้คุณหมอไปช่วยเหลือเนี่ย จะต้องไปพบคุณหมอแผนกไหนคะ แล้วคุณหมอจะมีตัวช่วยอะไรให้เลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ บ้างคะ
อ๋อค่ะ ก็ทั่วไปก็ไปพบสูติแพทย์นะคะก็อันดับแรกก็คุยนะคะ
อืม
ซักประวัติปัญหาคืออะไร อันที่สองก็ตรวจภายในดูเลยค่ะ ว่ามันแห้งมากแค่ไหนก็แนะนำนะคะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ คนที่ไม่ค่อยอยากมีเพศสัมพันธ์คือเดิมเนี่ยมีเพศสัมพันธ์น้อยอยู่แล้วนะต่าง แล้วก็ร้างราการมีเพศสัมพันธ์ไปนานก็จะไม่ค่อยอยากมีเพศสัมพันธ์เพราะมันเจ็บนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ปัญหาคือเจ็บ อันนี้ก็มาแก้ไขปัญหากันนะคะ ซึ่งก็จะมียาหลายอย่าง อันหนึ่งก็คือยาตามอาการ เจ็บใช้น้ำเจลหล่อลื่น นอนไม่หลับใช้ยานอนหลับคลายเครียดช่วยนะคะ ยาบำรุงนะคะ ก็หลายอย่างนะคะ หรือว่า
ค่ะ
เป็นไม่อยากมีเพศสัมพันธ์เพราะเราเป็นเชื้อราเป็นเบาหวานนะคะแก้ไขปัญหา
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็คือใช้ฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนก็มีฮอร์โมนเฉพาะที่และฮอร์โมนที่รับประทานนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเลือกแต่ละคนนะคะ ต้องมาดูว่ามีข้อห้ามของการใช้ไหมนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็ดีขึ้นนะคะ
อืม
และอีกอันนึงต้องบางทีต้องคุยกับแฟนกัน คือชมรีเคยเจอก็คือคุณผู้หญิงมาหาเนี่ย บอกว่าแฟนบ่อยครั้งมากเลยหมอไม่ไหว คือเขาก็อายุวัยทองแล้ว แต่แฟนยังวัยวัยฉกรรจ์อยู่เลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ก็ฉกรรจ์เขาก็ไม่ไหว ก็บางทีก็เรียกสามีมาคุยเหมือนกันนะคะ ว่าเออบางทีอาจจะฝ่ายหญิงเขาก็อักเสบนะคะ ก็อาจจะต้องลดปริมาณลงจำนวนลงนะคะ
อืม
บางทีคุณต้องช่วยตัวเองบ้างอะไรเงี้ย ก็พูดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้เรื่องของเพศเนี่ย ชมรีว่าคนไทยที่มาหาเนี่ยยอมรับนะคะ ก็ฟังที่เราแนะนำนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไปจากสมัย ยี่สิบ ปีก่อน สมัยที่ไปทำชูรักชูรสใหม่ๆนะคะ
ค่ะ ค่ะๆ
และอีกอันนึงตอนนี้ชมรีว่ามีเรื่องที่ดีมากๆ คือคุณผู้หญิงเนี่ย เมื่อไหร่ที่ประจำเดือนผิดปกติต่างๆ มาหาเลย ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห
อืม
มาจนย่ำแย่แล้วซีดเงี้ยแก่แล้วนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นเดือนแรกเลย
<chuckles> ค่ะ
มาหา บอกว่าประจำเดือนมันมาผิดปกตินะคุณหมอก็คือปกติมันต้องมาเดือนละครั้งนี่มันหยุดไปแล้วมันมาอีก
อืม
แล้วเราตรวจเลยเพราะว่าเป็นซีส เออ แล้วก็ชมเขาว่าคุณมาหาเร็วมากเลย
อืม
ซึ่งการมาหาเร็วเนี่ยไม่ว่าเป็นโรคอะไรก็ตาม ก็จะสามารถรักษาหายนะคะ แล้วก็รักษาหายได้เร็วนะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร